คุย FC เสียงอย่างล่ะ มาประชันกันนะคะ วันนี้ ระหว่างพ่อบุญธรรมน้องดาวกับน้องดาวนะคะ โอ้ เอาเก็บมาพ่อเสกเก็บมา โอ้ เตะถึง เตะถึงง่าจากของพ่อเสกทำไม หนักง่าเนาะ เอาน้องดาวเตะไป เอาน้องดาวเตะไป เตะไปพอเด้อ โอ้ย ดูพ่อนะครับ ไปกระลบนะครับ โอ้พี่เดือนย่าน พี่เดือนย่าน ดูลีลาพ่อหนุ่มเสกนะคะ โอ้ น้องเฟิร์นเอามาให้ลุงแน่นั่น อีลาเอาตังค์ให้ลุงแม่ตังค์มาแล้วต่อนั่น เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ถึงมือกล้องเมื่อกี้ โอ้ย สุดยอดเลย เซียนอีหลีวะ พ่อหนุ่มเสกเซียนอีหลีวะ หนูต้องเตะแรงๆเหมือนพ่อหนุ่มเสกเมื่อกี้นะ โอ้ เอาเลยครับ นั่น
จับมือนี่เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เร่งอยู่เร่งอยู่
เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยหลอกล่อเฮ้ย
เออ ไปพุ่นแล้ว โอ้โห ตามเก็บลูกบอลแล้วครับ ของแท้กับของเทียมมาเจอกัน ห่วยเก็บลูกบอลขึ้นอันนี้บ่ได้จักเทื่อ
ไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บไปดาวเก็บไปเก็บไปเก็บไป
บ่ค่อยได้บ่เห็นพ่อหนุ่มเสกโดนแล้ว
เอาจับมาไปดิ
โอ้ยจะแม่นข่อยเมื่อยพ่อหนุ่มเสกเมื่อยแล้วนั่น โอ้ยข่อยเมื่อยนี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับพ่อหนุ่มเสกรับได้ครับ คุย FC เสียงอย่างล่ะ โอ้โห แต่ตัวข่อยเสียงเนาะข่อยเสียงอยู่แต่ตารางเฮียน โอ้โหขึ้นบนหลังคาเลยค่ะ FC ดังตึมมาดึง โอ้โห ศึกประชันระหว่างพ่อบุญธรรมกับน้องดาวนะ
เอาแพ้ไปเลยบ่มีของไปให้พ่อเด้อ
โอ้โหพ่อหนุ่มเสกรอแล้วครับ 1 2 3โอ้ยจะแม่นเร่งดุน พ่อหนุ่มเสกมาแล้ว
เอาบังไว้บังไว้มันดังไป
มือกล้องข่อยอยากให้เห็นมือกล้องเดี๋ยวว่ามือกล้อง มือกล้องย่านมือกล้องแลนเขาเฮียน สุดยอดเลยป่ะ แจ็คฟองไปใส่บูอ่ะพี่อยู่นั่นพี่เดือนพี่เดือน โอ้ยมือกล้องย่านเด้อค่ะมาเมื่อกี้นะหลบมุมเลยว่ะ เตะแห้งคัก เอ้าดาว ดาวเตะแห้งคือพ่อหนุ่มเสกได้ไหม พ่อหนุ่มเสกตั้งลำเหรอเห็นบ่นั่น สวนกับขึ้นสวนกับขึ้น โอ้ย มึงว่ะอึ๊บ <laughs> โอ้ดาวย่านดาวย่าน <laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยครับ นักกีฬาต้องถ่ายรูปคู่กันครับ ลูกข่อยขึ้น
เจ้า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 
ข่อยลบมุมข่อยลบมุมข่อยลบมุมข่อยใหญ่
เดี๋ยวเอาบอลมาถ่ายรูปก่อน ว่าเตะจะได้เป็นตาญาติ
พญาเลิ่นยานแล้วเด้อค่ะพญาเลิ่นยานครับพญาเลิ่นยาน หนีเลยพญาเลิ่นหนีเลย
มาซื้อได้มาเตะได้ครับจริงได้ดิ
อุ้มมาแหม่อุ้มมา
เดี๋ยวลูกเด้อ
ตั้งใจตั้งใจ
เอา มานั่งลง
นั่งลงครับนั่งลงครับน้องดาวนั่งลงครับ ขอถ่ายรูปหล่อๆหน่อยครับโอ้พูดน่ะเบิ่งท่าเพิ่นพูดน่ะ
ยก ดาวยกขาขึ้นยกยกนี่เออ ยกเอาคน สวย สวยสวยเอาคน สวยคนยกขาขึ้นดาวยกขาขึ้น
น้องดาวยกขาเกิน
เออเออยก พุ่งนี่ ไปไป
คอย
เออนี่ เออ
เพื่อนน่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เล่นบอลกัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปโลหน้านะคะสำหรับคลิปโลนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ